ดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ขอยสิเฮ็ดเมนูผัดคะน้าหมูกรอบจ้า หั่นคะน้าไว้แล้วพี่น้องมื้อนี้ใส่คะน้าไอ้ คะน้าต้นใหญ่จ้ะผัดคะน้าต้นใหญ่หมูกรอบนะคะ เตรียมไว้แล้วจ้ากระเทียมหอมหัวใหญ่เห็ดหอม นี่ก็หอมหัวใหญ่พี่น้องไว้ทะลุยเพราะว่าอยากคุณชายแดนแล้วกินหอมหัวใหญ่สดจะได้ ประโยชน์ล้วนๆนะคะมันบอกว่ากินหอมหัวใหญ่สดจะได้ประโยชน์ เต็มเต็มสารมาจัดกันเลยจ้า คะน้า กรอบกรอบเขียวๆจ้าคะน้าต้นใหญ่ได้มั้นี่ราคามันนะใหญ่ๆพี่น้องเนี่ยหวานๆหมูมักไว้จ้าพี่น้องเนี่ย มักไว้ละ เดี๋ยวสิมาทอดจ้ะวันนี้ทอดกรอบๆเริ่มกันเลยจ้า จ้าพี่น้องน้ำมันร้อนแล้วก็ใส่หมูลงไปเลยจ้า ทอดหมูให้กรอบๆกันจ้ะ หมูมักไว้ หั่นไว้กับนี้พี่น้อง ใส่ชิ้นใหญ่ๆสิแล้วจ้ะอันนี้เป็น หมูติดมันนะจ้ะ หมูติดมันนะคะ ใช้เวลาทอดไปประมาณจะครึ่งชั่วโมงกันละพี่น้องแล้วทอดหมูให้กรอบๆก่อนแล้วค่อยมาผัด ใส่คะน้าเตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้วจ้ะ ไม่ได้ทอดใส่หม้อทอดไร้น้ำมันพี่น้อง ว่าน้ำมันหมูข่อยมันเหลืออยู่ซื้อมาไว้หลายคุณชายแดน เสียดาย ใช้ให้มันหมดค่ะ แต่ถ้าทอดไอ้สิแล้วมันสิกรอบมากๆเลยจ้ะ แต่ว่าเขาบอกมากอย่างเดียวคือมันกระเด็นอยู่นะพี่น้องเลย สิบประมาณจะ สิบห้านาที ภายในซ้ำนี้พี่น้องมันกระเด็น ทอดให้มันกรอบๆจ้ะแบบนี้เอาใส่กระช้อนให้มันสะเด็ดน้ำแล้วก็มาหั่น จ้ะพี่น้อง เหลืองกรอบๆ ได้แล้วพี่น้องเนี่ย ไปปิดไฟแล้วพี่น้องมันกระเด็น เดี๋ยวจะบืดแล้วก็ตักออกเหลืองๆกรอบๆเดี๋ยวเขาตักมาหั่นจ้ะ เอาทอดใส่หม้อทอดไรน้ำมันดีกว่าพี่น้องขอย่าน <laughs> โอเคจ้ะแบบนี้มาตัก ตักขึ้นมาสะเด็ด น้ำมันแล้วก็หั่นกันจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องทอดเสร็จแล้วจะหมูกรอบมาหั่นจ้ะแบบนี้จะเฮ็ดคะน้าหมูกรอบเด้อค่ะ จวดๆแซ่บๆจ้ะ คะน้าใบเขียวจ้ะคะน้าขาใหญ่พี่น้อง กรอบๆแซ่บๆหวานๆมื้อนี้ เสร็จแล้วจ้านี่พี่น้องทอดกรอบแล้วก็มาหั่นบางๆจ้ะเป็นชิ้นพอคำ แซ่บจ้ะกรอบๆมาจ้ะเริ่มผัดกันเลยจ้าคะน้าหมูกรอบพี่น้อง ใส่น้ำมันลงไปจักหน่อยหนึ่งจ้ะ แล้วก็ใส่ กระเทียมกับกระเทียม หอมหัวใหญ่ เห็ดหอมลงไปจ้ะผัดให้หอม ผัดตามย่างนี่หอมกันพี่น้องคุณชายแดนมากันหิวแล้วคุณนะชายแดนดิฉันไม่ไม่ย่อ โอ้ย เดี๋ยวจ้าพี่น้องผัดตามย่างให้หอมจ้ะ เดี๋ยวเขาใส่ขนาดสูตรนี้บ่เผ็ดนะจ้ะเพราะคุณชายแดนเรากินเผ็ดบ่ได้พี่น้อง อันผู้ใดมักกินเผ็ดกระตำบักพริกใส่ พริกจินดาใส่ ของข่อยก็สิข่อยตำไว้แล้วล่ะพี่น้องเดี๋ยวไปทะลุใส่ที่หลัง จ้าผัดเห็ดหอมกับกระเทียมหอมหัวใหญ่ให้มันหอมกัน หอมแล้วเราก็ใส่คะน้าลงไปจ้า คะน้าลงไปได้จ้า กระเทียมหอมแล้ว ผัดกระเทียมหอมแล้วก็ใส่คะน้าลงไปเลย ปรุงด้วยจ้าแบบนี้ ปรุงด้วยซอสซอสหอย ซื้อมาแล้วพี่น้อง ซอสหอยนะคะ ซอสหอยแล้วก็รสดี โอ้รสดีก็คือลงหลายแท้บัดนี้บ่เค็มบ่พี่น้อง ตายตายตาย รสดีดิฉัน <laughs> บ่ได้เอาซอนตักพี่น้องเอ้ย รสดีแล้วกับพริกไทย นะ
What do you do? Got the red tree.
ซอสแม็กกี้จ้าแค่นี้ก็แซ่บแล้วนี่ ขนาด ใส่ไฟแห้งเลยนะจ้าพี่น้องเปิดไฟแห้งเลย ขนาดเขาจะได้ กรอบ หอมหอม บ่ใส่น้ำตาลนะพี่น้องผู้ชายเดือนแล้วบ่กินน้ำตาล ผู้ใดบ่กินน้ำตาลก็ ใส่หอมหัวใหญ่ละลายนี่จ้าปิดไฟเลยปะเนี่ย ปิดไฟ ใส่หมูลงไปจ้าหมูกรอบ ง่ายๆค่ะ มือล่างเอาด้วยพี่น้อง เดี๋ยวจะใส่หมูกรอบลงไปค่ะโอ้มันจะแซ่บคลุกเข้าจะบันนี้พัดมันเข้ากัน สูตรนี้รับรองแซ่บจ้ะ โอเคค่ะตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ คะน้าหมูกรอบจ้าพี่น้องฝากกดไลค์ฝากติดตามฝากกดแชร์ฝากกดซับด้วยจ้าจะเอ็ดคลิปไปเบิ่งดูจ้าฝากติดตาม เด้อจ้าพี่น้องช่องอรวรรณกับคุณชายแดนจ้า